สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องหมอดู YouTube อรมณีจันทร์ คลิปนี้จะเป็นคำทำนายของชาวราศีเมษ คลิปนี้จะเป็นคำทำนายของชาวราศีเมษกับชาวลัคนาเมษในเดือนกรกฎาคม พศ 2564 คลิปนี้จะเป็นของท่านที่เกิดตั้งแต่วันที่ 16 เมษายนจนถึงวันที่ 15 พฤษภาคมของทุกปี ตั้งแต่ 16 เมษาถึง 15 พฤษภาของทุกปี ใช้ดูได้ทั้งลัคนาจรตกเมษกับชาวลัคนาเมษนะคะ วันนี้เราจะใช้ไพ่ออราเคิลแล้วก็ไพ่ทาโร่ในการเปิดดวงให้ท่านค่ะ เราจะใช้เป็นไพ่ทาโร่ชุดนี้ดูนะคะ เรามาเริ่มดูกันเลยค่ะ มันเป็นไพ่กลมๆอ่ะ มันจะสับยากอ่ะ คลิปนี้จะเป็นคำทำนายในเดือนกรกฎาคม 2564 เรามาเริ่มดูกันเลยนะคะ ได้ไพ่หัวหน้าเผ่า เป็นไพ่หัวหน้าเผ่าซูลูนะในเดือนกรกฎาคม พศ 2564 ด้วย power แบบเป็นคน คุณเป็นคนที่มี power ในตัวมาก นั่นก็คือคุณมี เขาเรียกว่าเป็น positive power อ่ะ คุณมีพลังงานในตัวสูงมาก คุณอ่ะมีภาวะความเป็นผู้นำในตัวสูงมาก คุณมีบุคลิกที่โดดเด่น นี่คือไพ่หัวหน้าเผ่า เป็นผู้ที่เป็นหัวหน้าทางด้านเป็นหัวหน้าทางด้านจิตวิญญาณ เป็นเขาเรียกว่ามีความเป็นผู้นำในตัวสูง เป็นผู้นำทางด้านจิตวิญญาณ สามารถพูดจาโน้มน้าวใจคนได้ดี มีความมั่นใจ ทุกย่างก้าวที่คุณนำเนี่ย นั่นก็คือว่ามีผู้ตาม คุณเป็นผู้นำแล้วก็มีผู้ตาม คุณเป็นคนที่มีบุคลิกโดดเด่น และมีคนสนใจในตัวคุณเยอะ ตัวคุณน่ะเป็นคนที่มีความเป็นผู้นำในตัวสูงมาก และมีหลายคนเนี่ยทำตามในสิ่งที่คุณทำ คุณเป็นผู้นำไง คุณเริ่มต้นคนแรก คุณคือผู้นำ คุณเริ่มต้นเป็นคนแรก และเมื่อคุณเป็นผู้นำอ่ะ ผู้ตามก็จะตามคุณมาเป็นขบวน เพราะคุณมีความเป็นมีความมั่นใจในตัวเองสูง และมีบุคลิกอันโดดเด่นนะคะ ท่านใดก็ตามนะคะ ที่เข้ามาดูดวงในคลิปนี้ อยากจะขอความกรุณานะคะ ช่วยกด Subscribe ท่านใดก็ตามที่เข้ามาดูดวงในคลิปนี้ ช่วยกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์แทนค่าครูให้ด้วย ท่านใดที่สนใจอยากจะดูดวงเป็นการส่วนตัวแบบมีค่าครู ก็ให้แอดไลน์ไปค่ะ เดี๋ยวเอจะทิ้งที่อยู่ไลน์ไว้ใต้คลิปนะ ทีนี้เรามาดูกันต่อนะคะ งูมันจับแมลงกินอ่ะ มีเพศตรงข้าม มีเพศตรงข้ามมาตกหลุมรักคุณ เพศตรงข้ามมาชอบคุณ และเขาต้องการอยากจะได้คุณไปเป็นของของเขา มีคนมารัก มีคนมาตกบ่วงสวาท มีคนมาตกหลุมพรางของเสน่ห์อันเร่าร้อนของคุณ คุณเป็นคนที่มีความมั่นใจในตัวเอง ก็จึงทำให้มีเพศตรงข้ามอยากจะได้ เหมือนกับว่าคุณจะเครียดมากเกี่ยวกับรายจ่ายที่มันเข้ามาเยอะแยะไปหมดเลย คือคุณน่ะจะมีอาการนอนไม่หลับนะ ในช่วงเดือนกรกฎาคมอ่ะ คุณจะมีอาการนอนไม่หลับ เนี่ยนอนไม่หลับตกกลางคืนมานั่งดูรายการ ประมาณว่าคุณเครียดมากเกี่ยวกับค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้น มีความทุกข์เกิดขึ้นในจิตใจ ในเดือนกรกฎาคมอ่ะเป็นเดือนของมิตรภาพนะคะ หากท่านทะเลาะกับคนรักเนี่ย ก็จะได้ หากท่านกำลังทะเลาะกับคนรักนะ ก็จะได้คืนดีกับคนรักค่ะ หากทะเลาะกับคนรักนะ จะได้คืนดีกัน ให้คุณน่ะไปไหว้พระแม่กาลี ให้คุณไปไหว้พระแม่กาลีอ่ะ ศัตรูหมู่มารจะพ่ายแพ้ไป มีคนคิดร้ายคุณนะ คุณควรจะทำบุญให้กับพวกภูตผีปีศาจ ทำบุญให้กับเจ้ากรรมนายเวร ภูตผีปีศาจ มันมีคนคิดร้ายคุณอยู่นะ มีคนอิจฉาริษยา เนี่ย อันเนี้ย คุณอ่ะควรจะไปไหว้ทางพระศิวะ อันเนี้ย พระแม่อุมาพระศิวะเนี่ยจะดีมากเลย คุณน่ะมีศัตรูนะ คุณมีศัตรูอยู่4คน คุณมีศัตรูอยู่4คน ชาย2หญิง2นะ ในเดือนกรกฎาเนี่ย คุณจะมีชื่อเสียงอย่างมากในสายงาน ความมีชื่อเสียงของคุณมันก็ทำให้คนหมั่นไส้ ไพ่ใบนี้หมายถึงเจ้ากรรมนายเวรศัตรูตั้งแต่อดีตชาติ คือว่าคนที่มันมาเป็นศัตรูกับคุณในชาติเนี้ย คนที่มันมาเป็นศัตรูกับคุณในชาติเนี้ย เมื่อชาติที่แล้วมันก็ จองเวรจองกรรมอ่ะ ทีนี้เราจะมาดูดวงกันต่อนะคะด้วยไพ่วาดเองค่ะเราจะมาดูดวงกันต่อด้วยไพ่ออนมณีจันทร์ออราเคิลนะคะ ใบที่1นะคะ ในเดือนกรกฎาคมเนี่ยถ้าคุณน่ะไปไหว้ขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยในเดือนกรกฎาคมเนี่ยคุณควรจะไปทำบุญที่วัด แล้วก็ไหว้พระขอพรน่ะสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะดลบันดาลให้สมหวัง คุณจะมีชัยชนะต่อศัตรูคุณจะมีชัยชนะในการโต้เถียงมีชัยชนะต่อศัตรู นี่ได้เพื่อแมวด้วยนะหากคุณนะเป็นนักการเมือง ถ้าคุณเป็นนักการเมืองเป็นพวกเนี่ยดารานักการเมืองนักธุรกิจดารา นักกีฬาที่มีชื่อเสียงนายแพทย์ที่มีชื่อเสียงเนี่ย ไพ่ใบนี้หมายความว่าคุณอ่ะจะโด่งดังมากไพ่ใบนี้หมายความว่า จะมีชื่อเสียงโด่งดังไปทั่วประเทศมีคนยอมรับนับถือว่าเก่งมีคนนิยมชมชอบมากมายหากเล่นการเมืองก็จะประสบความสำเร็จเป็นที่นิยมชมชอบของประชาชนค่ะ จะมีข้ออาถรรพ์จะมีข้ออาถรรพ์ให้ระวังถูกของถูกคุณไสยระวังถูกหลอกลวงฉ้อโกงมีชาวบ้านคนในวงงานนินทาว่าร้ายเพราะริษยาที่ท่านดีเด่นกว่าให้ไปไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ตัวเองเคารพไปไหว้เจ้าแม่กวนอิมไปไหว้พญานาคไปไหว้เทพจะดีมาก พยายามทำบุญใส่บาตรมากๆนะคะ ในเดือนกรกฎาเนี่ยทำบุญใส่บาตรมากๆความรักจะสมหวังค่ะมีเกณฑ์นะจะได้ไปเที่ยวทะเลไปเสม็ดเสร็จทุกรายคุณจะได้ออกเดทอย่างสุขสมกับคนรัก คุณอาจจะพาคนรักไปพายเรือ <laughs> พายเรือเจ้าพระยา หรือไม่ก็พายเรือคลองน้ำเน่า คลองแสนแสบที่มันมีน้ำเน่า มีเกณฑ์ถูกหวยค่ะ ให้ทำบุญให้กับ เนี่ยผีเด็กทำแท้งทำบุญให้กับผีเด็กทำแท้งทำบุญให้กับกุมารทองรักยมผีเด็กทำแท้งจะดีมาดูอีก2ใบนะคะ ได้ควายค่ะ ให้ระวังจะถูกเพศตรงข้ามทำเสน่ห์นะคะ <laughs> ให้ระวังจะถูกเพศตรงข้ามทำเสน่ห์นะคะหรือไม่ก็ให้ระวังถูกเพศตรงข้ามทำของหรือไม่ก็ทำเสน่ห์ถูกคนที่อิจฉา ทำของใส่ถูกเพศตรงข้ามทำเสน่ห์ ในเดือนกรกฎาคมเนี่ยคุณอาจจะสนใจเกี่ยวกับเทคโนโลยีที่มันทันสมัยอ่ะคุณจะสนใจเกี่ยวกับพวกนวัตกรรมสินค้านวัตกรรมทันสมัยเทคโนโลยีที่มันทันสมัยขอตีว่าในเดือนกรกฎาคมเนี่ยคุณจะได้ซื้อมือถือเครื่องใหม่ค่ะในเดือนกรกฎาคมอ่ะคุณจะได้ซื้อมือถือเครื่องใหม่ จะได้ซื้อมือถือเครื่องใหม่นะคะ บูชาพระแม่ตีศักตินะคะอุมารัศมีสุรสวดีจะรวยจะสวยจะรวยจะประสบความสำเร็จ ในเดือนกรกฎาคมเนี่ยเหมือนมืดแปดด้านอ่ะเหมือนคุณเป็นคนตาบอดเลยอ่ะ ในเดือนกรกฎาคมอ่ะมันจะแบบ เหมือนมีปัญหา มันจะมีปัญหาเข้ามา มีปัญหาเข้ามาทำให้คุณน่ะสับสน คุณรู้สึกมืดแปดด้านคุณรู้สึกสับสน ราชามังกรนะคะคุณน่ะอดทนกับหลายๆอย่างอ่ะประมาณว่าคุณน่ะต้องอดทนกับมันเป็นความรู้สึกที่อดทนน่ะแล้วก็ขมขื่นอดทนขมขื่น แล้วก็ถูกกดดัน เป็นความรู้สึกที่เหมือนกับว่าถูกกดดันถูกบีบคั้นอดทนขมขื่นเพื่อรอเวลาที่เหมาะสมที่จะเล่นงาน จะมีคนมาจ้างงานคุณเรื่อยๆนะคุณเป็นคนเก่งมีความสามารถ เป็นคนเก่งเป็นคนมีความสามารถมีฝีมือก็จะมีคนมาจ้างงานคุณเรื่อยๆอ่ะ ถ้าคุณยังโสดอยู่อ่ะจะมีเพศตรงข้ามมาจีบคุณเนี่ยเยอะเลยนะถ้าคุณยังโสดนะ จะโดนใส่ร้ายป้ายสีนะมีคนนะอิจฉาริษยาจะถูกใส่ร้ายป้ายสีแต่คุณน่ะไม่เป็นอะไร ให้ระวังถูกกลั่นแกล้งนะให้ระวังถูกเนี่ยให้ระวังถูกแย่งลูกค้า ถูกแย่งผลงานถูกแย่งผลงานถูกแย่งลูกค้า อาจจะมีเกณฑ์เดินทางไกล ชาวราศีเมษกับชาวลัคนาเมษเนี่ยคุณมีเกณฑ์ย้ายงานนะจะมีดวงเรื่องการย้ายงานเข้ามาเลยแหละ อันเนี้ยเหมือนโดนลุมนะ ถูกใส่ร้ายถูกกลั่นแกล้งถูกใส่ร้ายถูกลุมกลั่นแกล้งมีคนจ้องเล่นงานถูกใส่ร้ายถูกกลั่นแกล้งมีคนจ้องเล่นงานถูกลุม ทีนี้เรามาดูคำแนะนำ3ใบค่ะ ใบที่1นะคะ คำแนะนำนะคะอันนี้ไพ่อาหารออร์แกนิกนะ อาหารออร์แกนิกก็คืออาหารปลอดสารพิษ อาหารเพื่อสุขภาพอาหารที่เน้นการทานผักและผลไม้เป็นหลัก เพื่อสุขภาพที่ดีนะคะเพื่อชาวราศีเมษนะคะควรจะเปลี่ยนมาทานอาหารเพื่อสุขภาพค่ะ ชาวราศีเมษกับชาวลัคนาเมษเนี่ย คุณควรจะเน้นอะ organic product เนี่ย อันเนี้ยบอกเลยว่าเนี่ย and use organic product organic product ก็ข้าวอินทรีย์อะข้าวอินทรีย์ ข้าวที่ไม่มียาฆ่าแมลงผักที่ไม่ใช้ยาฆ่าแมลงไข่ไก่ที่ปลูกตามธรรมชาติเอ้ยไม่ใช่ไข่ไก่ที่เลี้ยงดูแม่ไก่ตามธรรมชาติไม่ได้ฉีดสารเร่งโต ไม่ได้ฉีดสารอะไรให้มันให้ทานอาหารที่เป็นอาหาร ออร์แกนิกอาหารจากธรรมชาติ นมจากวัวที่ ฟาร์มที่แบบไม่ได้เลี้ยงสัตว์แบบฉีดสารให้มันอะเนื้อสัตว์เนื้อไก่ที่มาจากไก่ที่โตตามธรรมชาติไม่ได้ฉีดสารผักที่ว่ามีหนอนเจาะบ้าง ให้ทานอาหารออร์แกนิกแล้วสุขภาพจะดีค่ะ แล้วก็อันนี้ได้ไพ่ stay positive ค่ะ คือ positive ก็คือการคิดบวกนะ stay positive ก็คือว่า เฮ้ยเนี่ย ชาวราศีเมษนะเราอะรู้สึกว่าเธออะมองโลกในแง่ร้ายจังเลยเนี่ยถ้าเธอนะมองโลกในแง่ดีนะนี่คือเทวทูตที่ใส่ชุดขาวนะคะบ่งบอกถึงจิตใจที่สะอาดแล้วก็มีหน้าตาประมาณว่ายิ้มแย้มแจ่มใสก็หมายความว่าหากคุณมองโลกในแง่ดีนะชีวิตคุณก็จะมีความสุข ใบแรกเนี่ยได้ไพ่ Sunlight นะคะ เป็น เหมือนไอ้นี่เลยอะนักร้องพวกแรปเตอร์อะเป็นเทวทูตนะที่ตื่นเช้ามาก็ไปเก็บผลไม้นะคะ เอาไปให้เมีย มันก็หมายความว่า ให้คุณอะนอนให้เร็วแล้วก็ตื่นให้เช้า Sunlight sunlight sun sun ก็คือพระอาทิตย์ light ก็คือแสงอะเมื่อคุณอะนอนเร็วนะ คุณก็จะได้ตื่นเช้า ไพ่ใบนี้เหมือนกับว่าใบแรกเลยก็คือว่าให้คุณอะนอนให้เร็วขึ้นเพื่อที่จะได้ตื่นเช้า เมื่อตื่นเช้าเนี่ยนะ เห็นไหมโชว์กล้ามแล้วก็มีซิกแพคด้วยอะเมื่อคุณตื่นเช้าเนี่ยให้คุณอะไปเดินเล่น ไปออกกำลังกาย ไปรดน้ำต้นไม้ เมื่อคุณตื่นเช้าเนี่ยให้หาอะไรทำเมื่อคุณตื่นเช้านะ ให้หากิจกรรมที่ตัวเองทำแล้วมีความสุขทำเมื่อคุณตื่นเช้าเนี่ยให้คุณหาอะไรทำอ่ะเพื่อที่ได้สุขภาพจิตดี พอตื่นเช้ามาไปวิ่งจ็อกกิ้ง ไปออกกำลังกาย พอตื่นเช้ามาเนี่ยก็ทำความสะอาดบ้านเล่นโยคะ กีฬาในที่ร่ม ว่ายน้ำออกกำลังกายเนี่ยให้ตื่นแต่เช้า แล้วก็สัมผัสแสงแดดในยามเช้า เพื่อที่สุขภาพร่างกายของคุณน่ะ มันจะแข็งแรงขึ้นค่ะ ไพ่ก็คืออยากจะให้คุณน่ะ ต้องตื่นเช้าคิดบวก ทานอาหารออร์แกนิกเพื่อสุขภาพ นี่คือคำแนะนำจากไพ่ราฟาเอล Archangel ค่ะ ก็คือว่าไพ่เทวทูตราฟาเอลเนี่ยก็คือจะเน้นให้คุณน่ะดูแลสุขภาพของตัวเองเป็นหลักค่ะ นี่คือคำแนะนำสำหรับชาวราศีเมษและชาวลัคนาเมษท่านใดที่เข้ามาดูดวงในคลิปนี้ขอความกรุณาช่วยกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ